ไป fini. พี่น้อง
ไปไหน
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะคะ แดดยังจ้าอยู่เลย เพิ่งตื่นนอน หน้าก็ปูดกระบวม มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปเลย แม้แต่คลิปกินก็บ่ได้เฮ็ด เพราะว่ามันฮ้อน โทรศัพท์อัดบ่ได้นะคะ อัดดับ อัดดับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เลยคิดว่าจะพาทุกคนไปหาหมากพรุน ไม่ใช่ไปหาหรอก ไปเอา อยู่กองเฟก กองเฟก มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ มันปิดครึ่งมื้อนะ คนก็สิบ่หลาย ก็เลยว่าสิไปนะคะ ฮ้อนจนบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น เขตพี่น้องอยู่ฮ้อนอยู่บ่ ปีนี้เป็นปีแรกที่ซื้อพัดลม ปกติสิบ่ได้เคยซื้อพัดลมเลยพี่น้อง ก็เลยนอน นอนเว็นเปิดพัดลมนอน พ่อใหญ่ก็พักผ่อน เฮ็ดเวียกของลาวแล้ว เฮ็ดแล้วก็ให้พักผ่อนแหน่ เฮ็ดแหน่ก็พักผ่อนแหน่ แบบนี้นะ อุ๊บ แม่สิ กินน้ำก่อน
I am the superstar tonight.
Superstar all the time.
My God, when I look at myself.
<laughs> No, you look handsome more than in the picture, in the video. You ถ่ายรูปไม่เหมือนป๊า สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องชา
ไปไหน ไปไหน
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 <laughs> Where we are going? ไปไหนคะ Where we are going? Nous allons.
Nous allons chercher des prunes.
Où?
À côté de Grand Frais.
À côté de Grand Frais. D'accord. Quelle heure maintenant?
Quelle heure?
Oui.
Il est 6 heures 7 minutes.
6 heures 7 minutes, oui. Il y a beaucoup de...
Il y a encore beaucoup de chaleur et beaucoup de soleil, hein, 33 degrés, hein.
Oui. Très, très chaud aujourd'hui, hein.
Très chaud aujourd'hui.
Oui. Hier aussi, non? Hier aussi. Pas beaucoup hier.
Hier, moins.
Moins, oui. Hier, moins.
Mais demain, ça va descendre demain et après, c'est fini.
Demain?
Oui.
Ok. C'est pas push?
Je crois, hein.
Je crois aussi, c'est pas possible comme ça, hein. Comment est so? Bonjour. น้อยติงตะติงน้อยติงตะติงน้อย พาพี่น้องมาหาแนว เขาเปิดพิซซ่าไง J'ai pas oublié sur des poubelles là.
Oui. D'abord les poubelles.
D'abord les poubelles. Et après, d'abord poubelle. ไปจ้า เดี๋ยวไปเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มาฮอดกงแฟแล้วนะคะ มาเบิ้ง มานี่ เต็มอยู่นี่ หมากพรุน สิเอาแบบใด เหลือง มีคนมาเอาก่อนอยู่เด้นี่เด้ปะ เห็นบ่ เดี๋ยวไอ้ขึ้น ซิมเบิ่งก่อนเด้อ ซิมเบิ่งก่อนว่ามันแซ่บบ่ มันสิสุกแล้วเด้อพี่น้อง พอดีส้มๆ
Not as sweet as the cerise, hein.
จ้า เบิ่งนี่ป้าด ดกแฮง เอากินได้อยู่ เอาไปใส่เกลือ เกลือ ดกบักคักพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งนี่ เฮาก็เลือกเอาแดงๆ เฮามาบ่มเอาพี่น้องจ้า อุ๊บ นี่ แดงก็มีละ อุ๊บ บึดแต่แนวกิน อยู่ฝรั่งเศส นี่ ปุ่นแดงหลายขนาด เหลืองแดงสะสมกันไป หมากดิบเฮาก็ไปกินใส่แจ่วเนาะพี่น้อง มีคนมาเอาอยู่นะ เห็นฮอยเขาเจ้าเด็ดอะนะ เอาพันธุ์สีแดงนี่ มันมีสองพันธุ์ได้นี่พี่น้อง แดงกับเหลือง โอ้ย แดง เขาเจ้าโจมลงเอาแบบนี้ อึ๊บ ซิมมันก่อนเด้อ เห็นไหม สีแดง Red <laughs> โอ้ย มันมีหนาม เอาจังไหนล่ะ สิเอาจังไหน ก็อยากเอาสีเหลือง อยากได้สีแดง โจมจังไดล่ะ พี่น้อง มาบ่ได้ โอ้ย <laughs> มันจะ opposite the sun นะคะ เอาอันเหลืองไปนำดีกว่า มันอยู่สูงนี่แล้ว เอาจังได๋ <laughs> เห็นบ่นี่ปะ Some people, you see? เนี่ย พี่น้องเบิ่งนะ เขาเจ้าก็หักเอาคืออ้ายนี่แหละวะ เอาจังได๋ มันต้องหักอ่ะ โอ้ย
They are falling
<laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บเอา เอ้ย
Give it to me.
No, no, no. ไม่เป็นไร <laughs> พี่น้อง นี่ มันหก ไม่เก็บนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ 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 เห็นบ่ นี่ ว้าว อึ๊บ ไปเอาอีกก่อนนะ หกหมดพี่น้อง <laughs> มานี่บะ Come here.
บ่ได้คือกันนี่ เขาเจ้าก็เอาคือกันแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ เอาจั่งใดดีปะ ไหนดูสิ I จะ jumping นี่ Là-bas. นี่สิ โอ้ย อันนี้ไม่ได้ละปะ นี่สิ No, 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 attention. พอแล้วบัดนี้ข่อย โอ้ย โอ้ย C'est fini. นี่จ้า
My God.
ไป fini. มา มา ไวๆ นี่ พรุน ชิมก่อน แซ่บ แซ่บ แซ่บ
There is one on the floor.
นั่น มันมีหมากสีดำพร้อม Black one.
อันนี้สีเขียว อันนี้น่าจะเอาไปทำน้ำพริก เนี่ย อ้ายมาจากหาพรุนแม่นบ่ ก็เลยมาส่องเบิ่งเห็ดหนึ่งดอกนี่ เอาบ่ ลาวมีหมู่อยู่ได้ เอาซะเนาะ หนึ่งดอก ดินแข็งแข็ง แล้วก็เกิดเด้พี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่อีกดอกนึง บ่เห็นนะเมื่อกี้นี่ จนสิ้นเดือนน้องก็ยังออกอยู่ โอ้ย ผู้ใดน้อมาเตะเห็ดข่อยนี่ เบิ่งนี่ โอ้ย นี่ นี่ มาเล็มเห็ด อ้ายมามื้ออื่นนี่สิพอดีเลย แต่มันบานไวๆ เด้ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะ กับมือขี้กระเตอะอ้ายนี่ มือทำมาหากินได้นี่พี่น้องเอ้ย ไป กลับบ้าน พาพ่อใหญ่ไปย่างออกกำลังกายบัดนี้ เบิ่งนี่ เกือบบ่เห็นลาว อันนี้เป็นนาแล นาแลที่จริงใจ นาแลที่จริงใจ บ่มีหนอนเด้อจ้ะ งามขนาด เอาออกเรื่อยๆ เห็ดอยู่นี่เด้อ เอาลี่ สวยงามมาก หมดหรือยัง มื้อบ่มาเด้อ มื้อฮือพุ่นแหละพี่น้องนี่ พาพ่อใหญ่มาเดินออกกำลังกาย Hold for me หน่อย
ฝรั่ง
พูน
Poutine, poutine, poutine.
เดินได้ไหม ไปยุงไหม
Hein?
แต่ว่า
Ça va.
หวาน สีนี้หวานหวาน Sucré. C'est sucré. Sucré.
Sucré.
Sucré.
C'est sucré.
C'est sucré. ไป ซ้าย เดิน มีเดิน เดินหนึ่งรอบพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ 1 ทุ่มแล้วนะ บรรยากาศสุดยอดเลย ไปกันฮอดญี่ปุ่นขนาดเลยนี่ เจ๊ปงเนาะปะเนาะ เจ๊ปงเอคำซา ตอนที่ I take photo อะ
Ça vient vite, hein, le blé, hein.
เว้ย ทั้งอยากกินนำ ทั้งห่วงพ่อใหญ่นำ ใช่ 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 <laughs> ยิ้มหน่อย ทำไมเป็นเหนื่อยๆ วันนี้ เดินหนึ่งรอบนะคะทุกคน แล้วก็จะกลับบ้านแล้วเนาะ นี่อีก พรุนสามสีจ้าทุกคน อันนี้ส้มนิดๆ